เมื่อกี้คลิปตัด พื้นที่ไม่พออะ เอาใหม่ อันนี้คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ยี่ห้อฟอร์ด รุ่นมาแต่ง ขอขอวางโทรศัพท์ไว้ตรงนี้ก่อน ขอเก็บที่เดิมก่อนนะทุกคน อือโอ๊ย โอ๊ย เก็บยากเก็บเย็น ปึ๊บ เก็บยากมาก คือแบบโคตรเยอะเลย เออ อืม โอ๊ย โทรศัพท์หล่น นอนดีกว่า นอนถ่ายคลิป เจ้าหมีช่วยฉันคิดคอนเทนต์หน่อยสิ เจ้าหมี คำถามอะไรดี อ่ะปะ ถามผู้ชมปลาอะไรชื่อยาวที่สุด ปลาอะไรชื่อยาวที่สุดเวลาสิบวิสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้า สี่สามสองหนึ่งศูนย์หมดเวลาเฉลยคือปลาเจราจาริยาแค่นี้แหละลองได้แค่นี้ เอ่อ โอเคสำหรับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบาย คือคืออายคือมึงจะไปดูคลิปนี้ไหมขอร้อง ฮะ อุตส่าห์ทำให้แล้วนะ เออ